แบ่งกลุ่มเรียบร้อยแบดมินตันชายเวทีไฟนอล Final นย2่รายการใหญ่ท้ายปีการแข่งขันแบดมินตันชายเดี่ยว HSBC B w f World Tour Final 2025รายการสุดท้ายปลายปีที่จะทำการแข่งขันกันในช่วงระหว่างวันที่17-21ธันวาคม2568 โดยทัวนาเมนต์นี้คัดเอานักกีฬาที่มีอันดับโลกในระบบวอทัวร์สูงที่สุด8อันดับแรกชาติละ2โคตาเข้ามาชิงชัยเพื่อหาแชมป์ที่จะรับเงินรางวัลรวม3ล้านเหรียญสหรัฐประมาณ97ล้านบาทซึ่งวิวกุลวุฒิวิทิสารนักแบดมินตันขวัญใจชาวไทยผัาดครองเบอร์หนึ่งในระบบการคิดคะแนนแบบเวนทัวร์ของสหพันธ์แบดมินตันโลก (BWF) และถูกยกให้เป็นมือวางอันดับหนึ่งในรายการในประเภทชายเดี่ยว ล่าสุดฝ่ายจัดก,การแข่งขันได้ทำการแบ่งกลุ่มออกมาเป็นที่เรียบร้อยโดยนักตบลูกขนไก่หนึ่งเดียวจากไทยอยู่ในกลุ่มเอรวมกับแอนเดอร์แอนทอนเซนเดนมาร์กคริสโตโปรปฟฝรั่งเศสและโจนาธานคริสตี้อินโดนีเซียผลการแบ่งกลุ่มแบดมินตันเวนทัวร์ไฟนอล2025ประเภทชายเดี่ยวกลุ่มเอกุลว,ธธวุธิวิทิสารไทยแอนเดอร์แอนทอนเซนเดนมาร์กคริสโตโปรปฟฝรั่งเศสโจนาธานคริสตี้อินโดนีเซีย ประเภทชายเดี่ยวกลุ่ม B ีหลี่ชื่อเฟิงจีนโจเทียนเฉินไต้หวันฉียู่ฉีจีนโคไดานาราโอกะญี่ปุ่นสำหรับรูปแบบการแข่งขันแบดมินตัน HSBC B w f World Tour Final 2025จะแบ่งเป็น2กลุ่มกลุ่มละ4คนแข่งขันแบบพบกันหมดเพื่อนำอันดับ1-2ของแต่ละกลุ่มผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศต่อไป